อ้ออีกเรื่องหนึ่งมีคนถามเยอะครับบอกว่าในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเมื่อเขาเป็นมุสลิมคืออย่างนี้ครับมุสลิมของแต่ละประเทศวิธีปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับสิทธิเสรีภาพและกฎหมายของแต่ละประเทศ ที่มณฑลซินเจียงอุยกูร์เนี่ยถ้าจะเห็นอาหารการกินเต็มโต๊ะแต่มันไม่ใช่ข้าวไม่ใช่อาหารอะไรพวกนี้นะครับเป็นพวกผลไม้พวกแป้งขนมปังเล็กๆพวกอินทผลัม ผมก็สงสัยครับแหมทำไมจะต้องเอามาถ้าจะเซตฉากผมว่าไม่ต้องเอามาหรอกเอากาถ้วยเดียวก็พอแล้วอันนี้เขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นของเขาครับทุกบ้านมีหมด ผมก็ถามว่าแล้วแล้วแล้วท่านทานไหม เขาบอกว่าบางครั้งไปทำไร่ทำนามาก็ทานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของ ศาสนานะครับเรื่องของวิธีปฏิบัติของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับสุดท้ายผมก็เลยลองรับประทานครับหยิบอินทผลัมมาหยิบขนมปังมารับประทานท่านก็บอกว่า ชาวอุยกูร์ครอบครัวเนี่ยเขาก็บอกว่าทานแต่ครับปกติเนี่ยมีทุกบ้านอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปดราม่ามากมายครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพวกเรานี่แหละที่เราจะอยู่กับประเทศไทยให้ดังอยู่ยังไงให้ได้ ผมนึกถึงคำนี้ท่านผู้ชมครับเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอไม่เป็นไรครับรัฐบาลไทยมีหน้าที่ต้องจะต้องจะอธิบายแล้วก็ชี้แจงต่อไปครับ